วันนี้คุณผู้ชมที่ผมมาคลิปเนี่ยเพราะว่ามีร้านหนึ่งคุณผู้ชมที่แบบ ผมนี่อยากแนะนำมากๆเลยครับผมร้านข้าวหมกไก่ห่อ20 บาทครับโอ้โหโคตรถูกคุณผู้ชม ห่อละ20 บาทนะคุณผู้ชมนี่ครับผมห่อหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ20 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะกำลังดีอ่ะ20 บาทอ่ะ อร่อยมากข้าวโคตรดีอ่ะข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ เติมหน่อยครับพี่ <laughs> หมดแล้ว10 ห่อ
พอนะคะ
ต่อเลยพี่ <laughs> ตอนนี้แม่ค้าก็เริ่มมองหน้านะแบบไม่มั่นใจอะว่าจะต่อดีหรือว่าไม่ต่อนะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้ห่อที่14ครับ ใช่ครับอยากลองกินดูข้าวหมกไก่จะกินได้ประมาณกี่ห่อ อันนี้ห่อที่14ครับพี่คิดว่าผมจะกินได้กี่ห่อครับพี่
30น่าจะมีนะ
30เลยเหรอพี่
30 พอนะ
30ห่อเลยเหรอพี่โอ้โห ขอบคุณครับ
ท้ายแล้วนะคะ
โอ้โหถือรอเลยผู้ชม
เลยนะคะ
หมดร้านแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะหมดร้านแล้วค่ะ
หมดเกลี้ยงแล้ว สวัสดีครับ ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยนักกินจุเมืองไทยนะวันนี้เราก็อยู่ที่ไหนที่เดิมนะครับผมพันทิพย์นะคุณผู้ชมแล้วก็อยู่แถวละแวกนี้แล้วก็อยู่แถวละแวกนู้นแล้วก็มาอยู่แถวละแวกนู้นแล้วก็มาอยู่แถวละแวกนี้นะครับคุณผู้ชมนะก็วันนี้ก็อากาศสดชื่นแจ่มใสมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงนะครับผม 8:50 น.นะฮะวันนี้คุณผู้ชมที่ผมมาคลิปเนี่ยเพราะว่ามีร้านหนึ่งคุณผู้ชมที่แบบ ผมนี่อยากแนะนำมากๆเลยครับผมร้านข้าวหมกไก่ห่อ20 บาทครับโอ้โหโคตรถูกคุณผู้ชมบอกเลยว่าน่าจะเป็นเมนูที่ทุกคนหลายๆคนน่าจะชอบกันใช่ไหมแล้วผมก็อยากกินมานานมากๆแล้วเดี๋ยวผมจะไปยืนกินหน้าร้านเขาเลยนะแบบกินแบบเอาให้อึ้งเลยอ่ะยืนกินเยอะๆเลยเดี๋ยวไปดูว่าผมในวันนี้จะกินได้สักกี่ห่อกันนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะเดี๋ยวเราไปลุยกันปะเอาให้อึ้งอ่ะยืนกินแบบเอาแม่ค้าเหวออ่ะปะตามมาตามมา นี่ครับผมผู้ชมข้าวหมกไก่ที่ผมบอกไว้นะครับผมนี่ฮะบางซันข้าวหมกไก่ครับผมห่อละ20 บาทนะนี่คือเป็นห่อนะแต่ว่าถ้าเป็นกล่องนี่เท่าไหร่ครับพี่
45ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นกล่องนี่45 บาทคุณผู้ชมได้เยอะอยู่นะกล่องนึงน่ะ ท้องร้องแล้วน่ากินมากเลย <laughs> อุ้ยยืนให้เลยคุณผู้ชมขอช้อนด้วยครับพี่ขอบคุณครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเป็นน้ำจิ้มข้าวหมกมันจะคล้ายๆซีฟู้ดแต่มันไม่ใช่ซีฟู้ด
คล้ายๆซีฟู้ดแต่ไม่ใช่ซีฟู้ดอ๋อ โอ้ห่อละ20 บาทนะผู้ชมนี่ครับผมห่อหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ20 บาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะกำลังดีอ่ะ20 บาทอ่ะน้ำจิ้มคือหอมมากเลยอ่ะดูดิ โอ้โหผู้ชมดูดิน่ากินไหมฮะ เฮ้ยอร่อยมากข้าวโคตรดีอ่ะข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ สำหรับวัยทำงานผมว่าโอเคนะ20 บาทนะคุณผู้ชมกินได้แบบพออยู่ท้องอ่ะตักได้หลายคำอยู่นะ <laughs> หมดแล้วครับผมห่อแรกเดี๋ยวมาดูว่าผมจะกินได้กี่ห่อลองทายกันมาดูครับว่าวันนี้ผมจะกินได้กี่ห่อนะคุณผู้ชมนะจะมีใครทายถูกหรือเปล่ามาเพิ่มอีกได้ไหมพี่ <laughs> พี่ว่าผมจะยืนกินหน้าร้านพี่ได้กี่ห่อ
10 ห่อ
10 ห่อ พี่
มีคนเคยมากินอยู่
เหรอ
ใช่
ประมาณกี่ห่อพี่
ก็ประมาณ10 กว่าห่อ
10 ห่อเลยเหรอโอ้มาผู้ชมต่อกันครับผมห่อที่2ห่อที่2อร่อยเหมือนเดิม ขอบคุณครับ พี่เขาก็บอกว่ากินได้10 ห่อใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจะได้10 ห่อหรือเปล่านะครับผมแต่น้ำจิ้มอร่อยมากนะเนี่ย โอ้โห ราดแบบไม่เกรงใจลำไส้เลยคุณผู้ชม มันยังแซ่บเหลือเกินนะครับ ห่อที่3ห่อที่4แล้วนั่นเนี่ยมาผมต่อเนื่องครับผมห่อที่4นะฮะ ร้านนี้ต้องบอกว่าน้ำจิ้มแบบมันไม่เหมือนแบบซีฟู้ดขนาดนั้นนะมันความแซ่บอยู่แต่ว่ามันไม่ได้แบบแซ่บแบบเผ็ดโดดอ่ะอันนี้มันแบบกำลังดี มีความหวานด้วย หมดแล้วครับผมห่อที่4ห่อที่5ครับผมครับ
ตอนนี้ลูกค้ากินห่อที่ห้าแล้วรู้สึกถึงสุกยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังแบบเฉยๆอยู่ครับพี่ ยังอร่อยอยู่ก็ถือว่ากำลังพอดีเลยนะห่อนี้20 บาทนะก็แบบไม่ได้น้อยอ่ะมันก็เยอะอะแต่อย่างพี่กินได้ประมาณกี่ห่อ
เต็มที่ก็สามห่ออะค่ะ
เต็มที่3ห่อแบบอิ่มเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> แม่ค้าเอากินจุอยู่นะคุณผู้ชมนะ3ห่อเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย ห่อละ20 บาทจะได้กี่คำนะผมมีแต่คำโตๆแบบนี้นะอันนี้คำแรกนะฮะ คำสองฮะ คำสามฮะ คำสี่ฮะ คำที่ห้า คำที่หก ประมาณ6-7 คำคุณผู้ชม อร่อยอ่ะ หมดแล้วครับผมห่อที่ห้าต่อเลยครับ ขอบคุณครับต่อเนื่องต่อเนื่องครับอย่าไปแผ่วอย่าไปแผ่ว ห่อที่หกครับผม หมดแล้วหกห่อแล้วพี่ทายผม10 ห่อใช่ไหม
ใช่
<laughs> ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึงพี่เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับพี่เนี่ย
เปิดร้านประมาณตี 5:30
ตี 5:30ขายถึงกี่โมงครับ
10 โมง
ถึง10 โมงตอนนี้ 9:13 นาทีนะผมจะกินจนกว่าพี่จะปิดร้านน่ะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะกินได้กี่ห่อคุณผู้ชม <laughs> เพิ่มเลยครับพี่ครับ ห่อที่8ครับผม โอ้โห เพิ่มเลยครับพี่อันนี้ห่อที่เท่าไหร่นะพี่ลืมนัดครับ
ที่ 9ค่ะ
อันนี้ห่อที่9ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มนี่คือขาดไม่ได้เลยนะอร่อยจริงน้ำจิ้มเนี่ยเด็ดจริง หมดแล้ว นะครับผมห่อที่10อันนี้ก็เป็นห่อที่พี่ทายผมแล้วนะ <laughs> พี่ว่าผมจะต่อได้อีกไหม
ได้มั้งคะ
<laughs> แม่ค้าก็ไม่มั่นใจนะคุณผู้ชมกลัวผมจะอิ่มแล้วใช่ไหมพี่ เติมหน่อยครับพี่ <laughs> หมดแล้ว10 ห่อ
ต่อนะคะ
ต่อเลยพี่ <laughs> ตอนนี้แม่ค้าก็เริ่มมองหน้านะแบบไม่มั่นใจอะว่าจะต่อดีหรือว่าไม่ต่อนะคุณผู้ชม <laughs> ต่อเลยครับพี่ ห่อที่14อันนี้ห่อที่14ครับ ใช่ครับอยากลองกินดูข้าวหมกไก่จะกินได้ประมาณกี่ห่อ อันนี้ห่อที่14ครับพี่คิดว่าผมจะกินได้กี่ห่อครับพี่
30น่าจะมีนะ
30เลยเหรอพี่
30พอนะ
30ห่อเลยเหรอพี่โอ้โห ขอบคุณครับจะหมดแล้วเหรอพี่ข้าวหมดแล้วอ่ะ จะหมดหม้อแล้วอ่ะ เหลืออีก2ห่อ <laughs> โอ้วันนี้พอดีเลยคุณผู้ชมได้คอนเทนต์เลยวันนี้ยืนกินจนหมดร้านอ่ะคิดดูดิ มา อันนี้ห่อที่17เนาะ คำสุดท้าย
ท้ายแล้วนะคะ
โอ้โหถือรอเลยผู้ชม <laughs> หมดร้านแล้วใช่ไหมพี่
ร้านเลยนะคะ ค่ะหมดร้านแล้วค่ะ
หมดเกลี้ยงแล้วห่อสุดท้ายก็ผมห่อที่18ก็ตามที่พี่เขาบอกตอนแรกเลยนะตอนแรกพี่บอกผมว่ากินได้อีกประมาณ5ห่อใช่ไหมครบ18ห่ออันนี้ก็ห่อที่18พอดีเลย <laughs> หมดพอดีกะไว้เป๊ะเลยนะ หมดแล้วโอ้โห ตบมือ <laughs> ก็พี่ชายคนเสื้อแดงๆตอนแรกที่พี่เขาถ่ายผมว่าอยากให้ผมกินประมาณ30ห่อคุณผู้ชมแต่มันหมดแล้วอ่ะพี่ยังกินไม่ถึงเลยนะเดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้าเขาทำเยอะๆเดี๋ยวผมมากินตั้งแต่ตี 5เลยแบบนั่งกินยืนกินอย่างนั้นแหละโอเคคิดตังค์เลยครับพี่เท่าไหร่ผม 300นี่มัน15ห่อ
ค่ะ
360 บาท18ห่อห่อละ20 บาทนี่นะผมผู้ชม360 บาทอะไรเนี่ย
มาดูว่าจ่ายเงินจริงเปล่า
จ่ายจริงดิ เงินมีเป็นพันล้านไม่งกอะไรแค่300ใช่ไหมพี่ <laughs> โอนเรียบร้อยค่ะ
ขอถ่ายสักนิดหน่อยค่ะ
ได้ครับโอนแล้วนะอย่าว่าไม่โอนนะโอนแล้วนะ สำหรับใครนะผมที่ชอบคลิปแบบนี้นะผมช่วยกันกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยใครที่อยากจะมากินข้าวหมกไก่นะก็ตามมาได้ที่พันทิพย์พลาซ่านะครับผมก็ตามมาได้เลยตรงนี้ลงสะพานมาก็เจอแล้วนะผมชื่อร้านว่าบังซันข้าวหมกไก่นะอันนี้รับทำเป็นข้าวกล่องอย่างนี้ไหมพี่เผื่อแบบใครอยากได้เยอะๆอย่างเงี้ย อ๋อสำหรับใครอยากเอาไปทำแบบเป็นโรงทานคุณผู้ชมนะเอาไปแจกจ่ายให้คนที่เขาแบบไม่มีจะกินก็เอาสามารถมาสั่งได้นะคุณผู้ชมนะก็นี่เลยมีไลน์ด้วยนี่ผมเป็นเบอร์โทรนะแล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยผมบังซันข้าวหมกไก่นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมก็ไม่อะไรละ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ บ๊ายบายเย้